สวัสดีค่ะ ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อน้องyahwan นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการ ในวัยเด็กของดิฉันและ การโอบกอดตัวเองในวัยเด็กนะคะ เริ่มจากในวัยเด็กของดิฉัน ดิฉัน ได้พบเจอเกี่ยวกับการ ที่ว่าเรื่องเหนือธรรมชาติต่างๆ ฉันคิดว่ามันเป็น ความจริงหรือเปล่าตอนแรกที่ฉันพบเจอ แต่ตอนเด็กๆก็ถูกปลูกฝังมาในความคิดเกี่ยวกับการดูหนังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังไซไฟ หนัง ฮอร์เรอร์ ต่างๆนะคะ ที่ทำให้ดิฉัน อาจจะเป็นความคิดที่ปลูกฝังกันมา ตั้งแต่ตัวเองในอดีตเด็กๆ ฉันก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ที่ว่าฉันนั้นได้มาเจอกับเส้นทางจิตวิญญาณนี้นะคะ สมัยตอนเด็กๆดิฉันจำความได้ ดิฉันก็เริ่ม ตอนฝันก็เริ่มเห็นเกี่ยวกับวิญญาณบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ฉันอาจจะดูหนัง ฮอร์เรอร์บ้างอะไรบ้าง ตอนเด็กๆที่ฉันเป็นคนกลัวผีมาก ทั้งที่ไม่เคย ตอนเด็กๆ ตอนอายุ สามถึงสี่ ขวบ ก็ยังไม่เห็นตัวจริงของมันนะคะ แต่แค่ดูในหนังแล้วก็ปลูกฝังความกลัวไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว ก็อยากจะแนะนำบางคนนะคะที่ขวัญอ่อนหรือว่า คนที่คิดว่าการดูหนังพวกนี้ก็อาจจะทำให้เราวิตกกังวลไปได้นะคะ พอโตขึ้นมาดิฉันกาความกังวลเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณก็ ดิฉันก็ต้อนรับด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันแค่ยอมรับแล้วก็ปล่อยวาง ฉันก็โอบกอดตัวเองในเด็กว่า ในปัจจุบันนี้ฉันพบแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล ผู้คนดีๆ พลังงานดีๆ เทวดา นางฟ้า ให้โฟกัสเรื่องอื่นแทน ฉันก็รู้สึก พอเวลานั้นฉันก็โอบกอดว่า ทำไมเธอถึง คิดว่าเธอถึงกลัวเหรออะไรอย่างงี้ ก็ฉันก็ค้นหาถามตัวเองไปเรื่อยๆก็บอกว่า ในวัยเด็กคุณอาจจะ มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องผีไม่ดีอะไรอย่างงี้ นั่นมันทำให้ฉันได้กลัวขึ้น ความกลัวก็เกิดขึ้น มันเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ฝังมา คือเราต้องโอบกอดนะคะ ตัวเองแบบนี้ การที่เราโอบกอดตัวเอง การที่เราให้กำลังใจตัวเอง เข้าใจตัวเองยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราในอดีต มันก็จะปลดล็อกได้ค่ะ มันก็ทำให้ปัจจุบันเรามีความว่าง มีความเบาสบายนะคะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันลองมาวิธีนี้ก็ได้ผลมาก ถ้าเป็นวัยเด็กที่ขมขื่นมากๆ หรือว่าเป็นวัยเด็กที่ดิฉัน อย่างเช่นดิฉันเป็นเมื่อก่อนเคยเป็นเด็กที่ขี้อิจฉาคนอื่น ก็โอบกอดตัวเองนะคะ ต้อนรับด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง แล้วก็กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ก็บอกกับตัวเองว่า ปัจจุบัน เธอมีความสุขในแบบของตัวเอง เธอได้มีบ้านอยู่ มีที่อาศัย มีที่กิน ดี เธอพอใจในสิ่งที่มี ได้ตอนปัจจุบัน ชีวิตเธอดีมาก อย่างนี้ค่ะ พอเราเริ่มโอบกอด เราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น ยอมรับมากขึ้น ตอนแรกที่ฉันทำ ฉันรู้สึกร้องไห้ออกมา ปิติในใจออกมาเลยว่า เออ เหมือนฉันได้โอบกอดตัวเองแล้วจริงๆ พอฉันโอบกอด ฉันรู้สึกขอบคุณมาก ก็ พอหลังจากเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เริ่มจางหายไปนะคะ จนมันสลายไปเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่เราพยายามโทษตัวเอง หรือว่ารังเกียจตัวเองในเรื่องต่างๆ ดิฉันก็ใช้วิธีเหล่านี้ค่ะในการเข้าใจตัวเอง โอบกอดตัวเอง หลายเรื่องที่ฉันทำแล้วมันรู้สึกว่า โอเคเนี่ยแหละ มันทำให้ดิฉันกลับมารักตัวเองมากขึ้น จากเป็นแต่ก่อนก็ดิฉันชอบต่อว่าตัวเอง โทษตัวเองอยู่ซ้ำๆ แล้วก็จะมีความคิดที่เกี่ยวกับว่า เป็นโรคซึมเศร้า อันนี้ก็คือฉันหายเลยค่ะ มันไม่ใช่โรคนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับแล้วก็โอบกอดตัวเอง ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้ามาก ฉันยอมรับเลยตอนนั้น ฉันก็ไปหาหมอ แต่คุณหมอก็บอกว่า บอกกับคุณแม่ของฉันว่าเป็นโรคเอาแต่ใจ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในวัยเด็กที่ฉันก็ยอมรับว่า ฉันต้อนรับด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง พอฉันปล่อยวาง แล้วก็ฉันก็บอกว่า ดูปัจจุบัน เธอได้รับความรักที่เหมาะสม จากคุณพ่อคุณแม่ เธอให้ความรักกับตัวเองได้ก่อน เธอมีความสุขกับตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องการสิ่งใดจากคนอื่น เธอให้ความรักกับตัวเอง เธอเต็มด้วยตัวเอง เธอมีความสุขด้วยตัวเอง พอดิฉันทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ ฉันก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ คิดว่าตัวเองมีความสุขได้จากตัวเอง ไม่คิดตัวฆ่าตัวตายหรือว่าโทษตัวเอง จากแต่ก่อนที่ฉันเคยคิดว่า พ่อแม่ไม่รักฉันเลย ฉันไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่เลย หรือว่า การที่ดิฉันมองคนอื่นหรือว่าญาติพี่น้องของฉัน ฉันรู้สึกอิจฉาว่าเขาได้ดีกว่า พอฉันกลับมาโอบกอดตัวเองแบบนี้นะคะ มันทำให้ดิฉันได้รู้สึกว่า กลับมารักตัวเอง กลับมาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีทุกอย่าง กลับมามีความสุขในปัจจุบันของดิฉัน แล้วก็เลิกกังวลในอดีตแล้วก็ใน ในอนาคตนะคะ การที่ต้อนรับด้วยความรัก แล้วก็ยอมรับและปล่อยวางสำนึกรู้คุณ มันเป็นการดีที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ มันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ดิฉันกลับเข้ามาเข้าใจในตัวเอง เข้าใจในเสียงภายในของตัวเองว่าต้องการอะไรจริงๆ พอหลังจากนั้นที่ฉันเข้ามาในทางจิตวิญญาณนี้ เข้ามาโอบกอดตัวเอง ฉันก็เริ่มรู้สึกยินดีพอใจในปัจจุบันมากขึ้นค่ะ และฉันก็กลับมาหาปัจจุบันได้มากขึ้น พอแวบไปอดีตบ้างหรืออนาคตบ้าง ฉันก็รู้ตัวได้ไวขึ้นค่ะ แล้วก็ การที่เราต้องรู้จุดที่ว่า เรากังวลกลัวเรื่องอะไร เราคือต้องยอมรับมันค่ะ ไม่ว่ากลัวเรื่องการเงิน การงาน ความรัก เราก็ต้องยอมรับมันค่ะ แทนที่เราจะผลักไสมันออกไปหรือว่าไม่ยอมรับมัน มันก็อาจจะตัวใหญ่ขึ้น หรือว่าจะครอบงำเราให้แบบกลายเป็นโรคซึมเศร้าอะไรก็ตาม แต่ที่จริงแล้วมันเกิดจากภายในของเราที่เราต้องเติมให้เต็มแล้วก็โอบกอดตัวเองนะคะ พอฉันโอบกอดตัวเองเสร็จ ฉันก็รู้สึกดีขึ้น รู้สึกพอใจมาก กว่าแต่ก่อน ฉันพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน ฉันก็รู้สึกดีใจกับตัวเองมากๆ แล้วก็พอฉันทำในสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำให้ชีวิตของฉันอยู่กับปัจจุบันได้เยอะขึ้นเลยค่ะ ก็พยายามเคลียร์ออกเรื่อยๆ เพราะว่าเกิดมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีของฉันนี้ก็ มันก็ เราสะสมอะไรมาตั้งแต่เด็กเราก็ไม่รู้ เราก็พยายามเคลียร์ออก เขาบอกว่าฉันได้อ่านหนังสือ The Greatest Secret เขาบอกว่าการเคลียร์หนึ่งอย่างมันก็จะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ถ้าเรา อยู่ดีๆ เรื่องความรักขึ้นมาที่เราไม่พอใจ พอเราเคลียร์ไปหนึ่งอย่าง มันก็จะเหมือนถอนทั้งรากออกไปเลย รากปัญหานั้นก็จะออกไปทั้งยวง ฉันก็รู้สึกว่าเป็นประ เป็นประโยชน์มากๆที่ทำให้ฉันได้ปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนได้รับชมรับฟัง ฉันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าทุกคนชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ห้อง ให้ช่องของฉันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความโชคดีในที่ ในชีวิตของทุกท่านนะคะ ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ คิดสิ่งใดสิ่งใดทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ไม่ผิดศีลห้าม ไม่ผิดศีลธรรมนะคะ เลิฟๆค่ะ